ส่วน เรื่องลมฟ้าอากาศในขณะนี้ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักขณะที่น้ำท่วมหลายจังหวัดยังคงขยายวงกว้างค่ะโดยเฉพาะประชาชนในภาคเหนือตอนล่างล่าสุดนั้นระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นและไหลทะลักแนวกั้นน้ำเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจค่ะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองตะพานหิน อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรใช้ร่างกายเป็นกำแพงกั้นน้ำก่อนนำกระสอบทรายปิดกั้นน้ำจากแม่น้ำน่านไม่ให้ไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในหลังฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นรวดเร็วจนแนวกระสอบทรายพังทลายหลายจุดขณะที่ร้านค้าต่างๆเร่งก่อสร้างแนวกั้นน้ำเพราะเกรงว่ากระสอบทรายจะไม่สามารถป้องกันกระแสน้ำได้ น้ำที่ท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ยังคงทรงตัวค่ะหลังจากที่เขื่อนลำปาวเร่งระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างต่อเนื่องทำให้สาธารณสุขจังหวัดต้องเร่งจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่เข้าให้บริการกับชาวบ้านที่เริ่มมีอาการเครียดเพราะว่านาข้าวถูกน้ำท่วมรวมทั้งต้องเฝ้าระวังโรคระบาดอย่างเช่นโรคฉี่หนูด้วยค่ะ ฝนที่ตกต่อเนื่องในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้น้ำล้นตลิ่ง ส่วนฝนที่ตกต่อเนื่องในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมนาข้าวกว่า100 ไร่ในตำบลบ้านแป้งอำเภอบางไทรชาวนาหลายคนต้องตัดสินใจเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนกำหนดแม้ว่าจะขายไม่ได้ราคาแต่ส่วนใหญ่ก็จำยอมค่ะเพราะว่าดีกว่าปล่อยให้ ข้าวถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมด ขณะที่บางคนเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากนาตลอดทั้งคืน ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าหลายพื้นที่ของประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักเนื่องจากมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง จึงขอเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและบริเวณที่ราบลุ่มในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากส่วนชาวเรือให้ระมัดระวังอันตรายจากการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ ทั้งนี้ก็มีการประกาศเตือนภัยฝนตกหนักและคลื่นลมแรงฉบับที่ 15 ลงวันที่ 30 สิงหาคม ที่มีร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะดังนั้นขอให้ ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ลาดเชิงเขาอย่างเช่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านสุโขทัยเลยอุดรธานีและหนองคายระมัดระวังอันตรายจากภาวะฝนตกหนักที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ด้วยนะคะส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเราจนถึงตอนนี้ยังมีจังหวัดที่ประสบอุทกภัยที่ได้รับการเปิดเผยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งสิ้น 9 จังหวัด 45 อำเภอค่ะ แต่ว่าคลี่คลายแล้ว 21 จังหวัด ผู้เสียชีวิตนั้นมีรวม 49 คนมีราษฎรเดือดร้อนทั้งหมดแสนกว่าครัวเรือน รวม 299,000 กว่าคนนะคะ ก็คือที่จังหวัดสุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก นครสวรรค์ นครนายก พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ชัยนาท และอุบลราชธานีค่ะ